เพราะความจริงที่งดงามมักถูกมองข้ามเสมอ ช่วงหลังภาพในหัวของหลายคนคือเนย์มาร์หมดแล้ว กลับซานโตสก็แค่ทัวร์อำลา เจ็บบ่อย ดราม่าเยอะ แต่ถ้าลองเงยหน้ามาดูซานโตสตอนนี้ดีๆ จากทีมที่หายใจรวยรินอยู่โซนตกชั้น ดันดีดตัวหนีตายขึ้นมาได้ แล้วชื่อที่ถูกพูดถึงกลางวง ก็หนีไม่พ้นเนย์มาร์นี่แหละ ก่อนหน้านี้เขาหายจากสนามไปยาว ทั้งเรื่องเจ็บ ทั้งข่าวนอกสนาม คนเลยมองว่ากลับบ้านเกิดก็แค่ช่วยขายเสื้อ ดึงสปอนเซอร์ ในสนามคงไม่ได้ช่วยอะไรเยอะละมั้ง แต่ในเกมหนีตายล่าสุด เนย์มาร์ลงไปเล่นเหมือนคนที่รู้เลยว่า ถ้าเกมนี้พลาด สโมสรที่ปั้นเขามาอาจต้องตกนรกอีกปีจริง ๆ เขาเรียกบอลตลอด กล้าเลี้ยงใส่คู่แข่งในจังหวะที่คนอื่นเลือกคืนหลัง ยืนคุมจังหวะ set piece รับหน้าทุกลูกฟาวล์และคุณจะเห็นว่าแค่ทุกโมเมนต์สำคัญของซานโตสในเกมนั้น มีเขาอยู่แถวนั้นตลอด จากทีมที่จมอยู่ในโซนแดง กลายเป็นกระโดดพ้นเส้นตกชั้นได้สำเร็จ ด้วยหน้าตาของเนย์มาร์ที่กลับมายิ้ม แต่สีหน้าโคตรจริงจัง นี่ไม่ใช่ไฮไลท์หลอกตา skill โชว์สติ๊กเหนือๆแต่มันคือภาพของซูเปอร์สตาร์คนหนึ่ง ที่ยอมกลับมาวิ่งบนหญ้าสนามเก่า เพื่อช่วยทีมหนีตกชั้น ไม่ใช่ลุ้นถ้วย ภาพลวงเนย์มาร์ที่ซานโตสคือโปรเจกต์โรแมนติก ปั่นสื่อ ขายเสื้อ แต่ในสนามไม่มีอะไรแล้ว ความจริง ในเกมที่สโมสรบ้านเกิดต้องการฮีโร่มากที่สุด เขายังเป็นคนที่ลงไปเปลี่ยนหน้าตารางคะแนนจริง ๆ ช่วยดึงหัวซานโตสออกจากโซนตกชั้น แล้วบังคับให้ทั้งโลกหันกลับมามองเขาใหม่อีกครั้ง นี่คือ Football Illusion และคุณล่ะคิดยังไง เนย์มาร์เวอร์ชั่นแบกซานโตสหนีตกชั้นทำให้ภาพในหัวคุณเปลี่ยนจากเดิมบ้างไหม คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย